สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อหลิวนะครับทรงน้ำเต้านะ เหรียญหลวงพ่อหลิว เหรียญทันตัวนะครับแต่ว่าเล่นกันไม่แพงนะเล่นกันไม่แพง น่าจะเป็นที่ เอกลักษณ์ด้วยนะเอกลักษณ์เขาแบบนี้เลยคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ หลวงพ่อหลิว วัดไร่แตงทองนะเอาสัก300นะพร้อมเลี่ยมกันน้ำเนี่ย300 บาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อเทิงนะครับหลวงพ่อเทิง หลวงพ่อเทิง วัดงิ้วนะครับ2520หลวงพ่อเทิงนะครับอันนี้เป็นพระพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะเป็นพระ ประสบการณ์นะถ้าพื้นที่เขาจะเรียกว่าอะไรนะ กอดคอแทงนะครับเคยมีประสบการณ์นะครับ เนี่ยโดน ลุมแทงนะครับ ไม่เป็นไรนะแล้วก็ ผ้ายันเนี่ย ผ้ายันเขามีหลายอย่างนะครับแต่ละวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยสร้างมาเยอะ ผ้ายันเนี่ยตำรวจชัยนาทเนี่ยโดนยิงนะครับที่ขานะ กางเกง ขายาวเนี่ยเป็นรูเลยนะแต่ไม่เข้านะครับ กางเกงทะลุเลยนะ หลวงพ่อเทิงสายเหนียว วัดงิ้วนะครับลองดู ประวัติได้นะ ก็สภาพนะตามสภาพนะครับ ก็เอาสัก1,800แล้วกันนะเอา1,800หลวงพ่อเทิงรุ่นแรกนะครับวัดงิ้ว หลวงพ่อหินวัดศรีมงคลนะครับ หลวงพ่อพรหมปลุกเสกนะ ต้องดูหลังเป็นสายฝนแบบนี้นะครับ พ่อหินวัดศรีมงคล กระไหลทองนะฮะ เอาสัก700นะครับพ่อพรหมปลุกเสก700 บาท พระผงรูปเหมือน ไม่รู้ที่นะครับหลังยัน เอา300นะไม่รู้ที่300ล็อกเก็ตรูปหัวใจเนี่ยซื้อมาเกือบพันนะหลวงพ่อเขียนปี2510เนี่ยจังหวัดพิจิตรเนี่ยหลวงพ่อทบปลุกเสกนะ เอา500นะ500ล็อกเก็ตรูปหัวใจปี2510นะเอา500 บาท หลวงพ่ออุตตมะนะครับนั่งเต็มองค์หลวงพ่ออุตตมะเอา300นะครับ300 บาท สมเด็จโตนะครับ108 ปีนะครับ สมเด็จโต108 ปีมวลสาร100 ปีนะครับนำมวลสาร100 ปีที่เหลือมาทำเป็น108 ปีนะครับ เอาสัก1,800นะ1,800หลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมพปลใหญ่หลวงพ่อเกษมนะครับพระสวยผิวลุ้งเลย เหรียญพปลหลวงพ่อเกษม เอา1,300นะครับ1,300 บาท จมูกโด่งๆไม่แตะนะ1,300สมเด็จหลวงปู่กวนนะครับสมเด็จ หลวงปู่กวน นี่ก็ประสบการณ์ มหาอุดนะครับ ปู่กวน
สมัยก่อนผมเข้ามา ศึกษาหลวงพ่อนั้น
สมเด็จหลวงปู่กวนออกจากวัด600นะฮะเอาสัก700แล้วกัน พร้อมเลี่ยม100 ปีหลวงปู่สุขนะครับครบรอบ100 ปีย้อนยุค100 ปีห่วงเชื่อมเนื้อทองแดง แกะ บล็อกตื้นนะครับพิมพ์โบราณนะครับแกะบล็อกตื้น ในโค้ด1ในโค้ด124373นะครับ500 บาทนะ หลวงปู่สุข100 ปี500 บาท หลวงพ่อจวนนะครับสายสิญจน์ไหมนะครับสายสิญจน์ไหม วัดหนองซุ่มนะครับ
ผมเป็นแอดมิน
เอา400นะครับ400 บาทกระไรทอง หลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางปี12เนี่ยเอา300นะครับ300 บาท แท้นะครับที่จะมีหลายบล็อก
แต่ผมไปวัด
เหรียญหลวงพ่อพลอยรุ่น1นะครับจังหวัดระยอง เอา500นะครับ500 บาท หลวงพ่อนอนะครับเหรียญหลวงพ่อนอ ปี14นะครับ หลวงพ่อนอปี14ต่อโค้ดข้างเหรียญนะ ต่อโค้ดข้างเหรียญปี14เอา500 บาทนะครับหลวงพ่อนอ500 บาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรุ่นแรกผิวไฟสวยๆเลยนะ800 บาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอา800 บาท พุทโธนะครับพุทโธปี2511พิมพ์เล็กนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ700 บาท พุทโธนะ700 บาท เหรียญรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญ เอารุ่นแรกมาปั๊มเพิ่มนะครับแต่ว่าแยกกันโดยเป็นกระไหลนะถ้าเป็นกระไหลทองนี่คือรุ่น2นะครับ ก็เอา500นะ500 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ เหรียญเงินนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียว เอา 2,500 นะครับเนื้อเงิน พระสวยมาก 2,500 บาท เนื้อเงิน เข็มกัดนะฮะลงยาฝังพลอยรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเอา1,100นะรุ่น2 1,000 บาท รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อนงนะครับ300 บาทปี57นะหลวงพ่อนงตาคีนะ ยอดขุนพลวัดบ้านค่ายนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกับนะยอดขุนพลหลวงพ่อสาครทันตัวนะครับ พระทันตัวหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ ยอดขุนพลยอดขุนพล ยิงโค้ดเลเซอร์นะครับ545805นะครับจำนวนการสร้างมีโค้ดด้านบนนะครับ ยอดขุนพล500 บาทนะครับหลวงพ่อสาคร500 บาท เหรียญกฐินแปดเหลี่ยมอาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะครับกฐิน เอา300นะครับกฐินปี2559นะปี59แปดเหลี่ยม300หลวงปู่สุขนะครับวัดมะขามเฒ่านะครับหลังสมเด็จโตปี16หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ700 บาท เหรียญพุทธกวักหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เอา400นะ400 บาท มหาลาภหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญทันตัวนะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อรวย เหรียญกลม นะเอา เหรียญกลมหลวงพ่อรวยมหาลาภ เอา400นะ400 บาท เหรียญหลวงพ่อตาบนะครับหลวงพ่อตาบเหรียญปิดตาหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง
ดีครับพี่
ตาหลวงพ่อตาบ
อยู่ ไลฟ์ไอ
วัดมะขามเรียง600 บาท
400ได้ เดี๋ยว ไม่คือของยายใช่ไหมเออผมจ่ายแทนได้ กำไรพระที่อ๋อ
เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญกระหนกข้างเหรียญกลมหลวงพ่อเอีย
ยายทั้งคู่เลยใช่ไหม
ปี19
นี้
ปี19มหาลาภนะครับออกวัด
สแกนได้
ก่อแก้วนะครับ เอา เท่าไหร่บาท600นะ600 บาท
490
แหนบหลวงพ่อเต๋นะครับแหนบหลวงพ่อเต๋ แหนบสกิน หลวงพ่อเต๋นะครับ600 บาทลงยา เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ ปี17นะ600 บาทนะครับอาจารย์ฟั่น600 บาท สมเด็จรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะ600 บาท เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปี22นะ4 เหรียญนะครับหลวงปู่ทวดปี22 4 เหรียญ4 เหรียญเอา800นะครับ800 บาท4 เหรียญ800 บาท หลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวากระไหลทองกรรมการนะครับ500 บาท ปี16หลวงปู่โตปลุกเสก เหรียญหลวงพ่อสิมอาจารโลนะครับปี17 600 บาทนะครับ คำข้าวรุ่น2นะครับคำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่สวยเลยนะครับหน้าตาติดชัดตัวหนังสือ ติดชัดนะครับพระสวยคมลึกนะกดได้ลึกสภาพสวยนะครับ เอา1,300นะครับ1,300 บาท คำข้าวรุ่น2สวยๆเลยนะ1,300นะครับ นี่สวยไหมนะ1,300 บาททำข้าวรุ่น2เหรียญกลมขวัญถุงโภคทรัพย์หลวงพ่อเอีย400นะครับใกล้ทอง400 บาท หันข้างนะครับหันข้าง หลวงปู่แหวนสวยๆเลย400 บาทนะครับ ผูกพัทธสีมาปี22นะครับ400 บาท <coughs> พอเหรียญพปลเล็กนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพปลเล็กหลวงพ่อเกษม600 บาท พระสวยผิวเดิมๆนะครับ600 บาท แหนบหลวงพ่อหอมนะครับเอา300แหนบลงยาหลวงพ่อหอมทันตัวนะ300เหรียญรุ่นแรก นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เอา800นะครับรุ่นแรก800มี2เหรียญ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับนครหลวงไทยนะครับปี20นะครับ หลวงพ่อเอียนะฮะ นครหลวงไทยเอา1,300นะครับ1,300พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับสวยเลยนะ1,300พระไม่รู้ที่นะครับมีอยู่3องค์นะ พระไม่รู้ที่มีอยู่3องค์ขายเหมาไปเลยรวมเลยนะครับ ชินราชนะครับนี่เป็นรูปหล่อพระพุทธเนื้อตะกั่วนะครับนี่เป็นสมเด็จเนื้อชั้นหมากหลังยันนะครับ ยันกลับด้วย เนื้อชั้นหมาก3องค์800นะครับ3องค์800ใครรู้ที่ก็ จัดไปนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ